อยู่หลังเดียวโดดๆเลยพอดีชาวบ้านจะมาหาปลาพอดีนะครับไปรุ่นแบบนี้อ๋อใช้แบบนี้เลยฉันกลับไปสติอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมเป็นไม้ไผ่ยาวๆแล้วมีตะข่ายผืนเล็ก
พี่เท้าพี่เท้าคุณลุง
โอ้โห ผมเชี่ยวมากเลย ครับเตะบุยเตะบุยขอบคุณครับ
เก็บบรรยากาศก่อนกลับเนาะ
ครับ
โอ้ สวยงาม น้ำใสมากเลยอะอยากเล่นเนาะ
เย็นมากเลย
ใส่เลย
ไปมาก
ล้างรถล้างรถ ฮะ
โอ้คุณพี่เขาจะไปหาปลา
ที่ไหนคะ หาแบบไหนคะ
เงียบ
ลองรอรอดูหน่อยได้ไหมคะ ทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เอาแมวเอาอ่ะ
อ๋อไปดูหน่อยไปดูหน่อยคนนี้ดูหน่อย
แมวแถมเอาอ่ะ
รีบ
เอาเบียดแหละ
ตกเบ็ดเหรอคะ เอาไม้
เนี่ย
คล้ายๆมุ้งเลย
คล้ายๆมุ้งอ๋อแหจะอยู่
อ๋อเน่ง
แน่ เอาไม้ใส่
ลองดูให้หน่อยสิลองทำให้ดูหน่อย
แล้วแล้วกว่าจะได้นานไหมครับ
ใช้เวลานานไหมคะ
ก็ใช้เวลานานเหมือนกันอยู่
ดูดูแป๊บเดียวได้ไหม
มันแบบแบบ
น้องน้องน้องโซ่ขอดูแป๊บเดียวได้ไหม
ได้ครับ
แป๊บเดียวผม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจอดรถก่อนเนาะขอดูขอดูหน่อยขอดูหน่อยแปลกแปลกแปลก
อ๋อไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นอ่ะแปลกครับมา
อ่าตัวเล็กๆเอง
ได้อยู่
ลองดู
ภาษาอะไร
ทำให้ดูหน่อย
เออเดี๋ยวดูหน่อยเดี๋ยวดูหน่อยห้านาทีห้านาทีเนาะ
ตอนนี้ตอนนี้เขาไปตัดตัดไม้มาใส่ก่อน
ทำไมมาใส่ก่อนเหรอ
ก็
อ๋อ
ก็จะรอรอให้รอดูไว้ครับ
ปักแก้มไปนะพี่ยุ้ยปัก
เราเราดูแป๊บเดียวได้ไหมแป๊บเดียวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดรถก่อน
โซมีธุระไหมครับ
ไม่มีครับ
พี่อยากเห็นวิธีหาปลาแบบนี้มากเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวแปลกแปลกอันนี้แปลกมากเลยอ่ะ
หาไม้มาเสียบก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถจอดก่อน
แป๊บนึงไม่อยู่เหรอคะ
ได้ไหมน้องน้องโบ
แล้วก็ไปเล่นน้ำรอ
ตามหาตามคุณลุงไปเลยพี่เดียว
น้องจะไปเล่นน้ำรอด้วย
ตามคุณลุงไปหาไม้มาทำ
ตอนนี้คุณลุงคุณพี่อ่ะคุณพี่หรือคุณลุงไม่รู้นะจะหาปลาแล้ว ให้ก่อนโหเดี๋ยวที่ตื่นเต้นครับอ่ะ โหน้ำใสมากเลยอ่ะผมวิ่งตามคุณพี่ไปก่อนนะครับโอ้ไปแล้ว นี่ เขา หาปลาวิธีนี้แปลกมากเลยอ่ะอ่ะหายไปไหนล่ะ โอ้โห นี่นี่นี่อ๋อบ้านคุณพี่หลังนี้ อ่ะ แป๊บนึงนะครับ
น้องยุ้ยเล่นน้ำรอพี่เบียร์เลยคะ
น้ำเย็นมากเลยอะ
พี่ก็อยากเล่นนะเนี่ย
เล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวก็ค่อยกลับไปเก็บเสื้อเอา
ขอเล่นน้ำหน่อยนะ
ครับ บ้านเราพี่อยู่หลังนี้ครับโอ้หลังนี้สวย อยู่หลังเดียวโดดๆเลย ครับ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะโอ้ไปนู่นเลยเหรอไปเอาไม้ตรงไหนน่ะ นู่นนะครับ นี่นาขั้นบันไดครับโอ้โห โอ้สวยมากเลยนี่อ๋อไม้ ไม้ประจำกาย ไม้ไผ่ยาวๆแบบนี้เลยอ่ะมาละโอ้โห มาลองลุ้นดูกันก่อนกันนะครับว่าจะได้เห็นวิธีการหาปลาแบบนี้ จะได้ติดไม้ติดมือหรือเปล่าแปลกครับ หาปลาแบบชาวกะเหรี่ยงแดงเลย ครั้งแรกที่ได้สัมผัสครับตื่นเต้นโอ้โห อ๋อไม้อันนี้ใช่ไหมครับ อ่าขอดูหน่อยนะ
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย
ไม้ไผ่
จากน้ำบ้านเนี่ยแหละ
ที่ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับแบบเนี้ย
อะไรครับ
อาเล่
เอออันเดียวครับ
อันใช้อันเดียว
อันเดียวครับ
ใช้อันเดียว
ครับ
อ่าที่นี่เรียกว่าอะไรเรียกเรียกว่า
นี่
ครับ
สุดนั่นเนี่ย
ครับเขาเขาเรียกว่าอะไร
นี่ว่า วี
ฮะ
วี
วิ
วี
วิอ๋อวิเขาเรียกว่าวิอ่ะไปเลยครับคุณพี่โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น แล้วแล้ว นานไหมครับกว่าจะได้ปลา
น้ำและตอนนี้น้ำออกปาก
เหรอ
ร้านนี้มีอยู่ที่น้ำนี่ครับ
มีเหรอ
ครับ
อ่าลองดูลองดูอ่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้โห พอดีชาวบ้านจะมาหาปลาพอดีนะครับอื ตามไปครับ เอาให้สุดครับมา โอ้โห นี่นี่ขวายังได้แล้วไหม อ่ะ
ต้องเล่นน้ำรอ
โอ้น้องยุ้ยเล่นน้ำแล้วเนี่ย เอาจริงไงเนี่ย น้ำใสจริงๆไหม
น้ำใสนะคะเย็นมากเลยค่ะพี่
มันจะเล่นน้ำนะ
อ่ะขวาเองจะเล่นเหรอ
มันน่ะมันน่าลงมากเลยอ่ะ
อ่ะขวาเองจะเล่นน้ำป่ะ
มาเลย
โอ้สาวๆจัดไปแล้วครับอืม
เดี๋ยวเราก็จะได้ไปจับปลาเส้นลุงไงคะ
ครับเดี๋ยวผมไปดูอ่าคุณพี่เขา ทำอุปกรณ์ในการหาปลาก่อนเขาเรียกว่าหวีเหรอ หวีนะ ก็จะใช้ไม้ไผ่ยาวๆแบบนี้ แล้วก็อ่ามัดกับอ่าตะข่ายแบบนี้แปลกครับแปลกเห็นไหม ตะข่ายเนาะเนี่ยไหม มีทุ่นเห็นไหม มีทุ่นแบบนี้อ๋อใช้แบบนี้เลย แปลกแปลกไม่เคยเห็นวิธีนี้นะครับ เขาเรียกว่าหวีเนาะ หวีนะอะไรครับไปเลยครับเดี๋ยวผมตามไปคุณพี่ ครับโอ้โคยังเล่นน้ำกับน้องอ่ายุ้ยล่ะ ครับ อ่ะ <laughs> เป็นไงสาวๆ
เย็น
ฉันกลับไปสติอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
เย็นมาก
ครับ อ่ะกลับไปสิบสี่อีกครั้งครับ อ่ะเดี๋ยว beerทริปจะตามคุณพี่ชายไปหน่อยนะ อ๋อนี่ไง อุปกรณ์นี้ไม่เคยเห็นนะน้องยุ้ย
ค่ะน้องก็ต้อง
เป็นไม้ไผ่ยาวๆแล้วก็มีตะข่าย คลุมแบบนี้นะตะข่ายผืนเล็กนะ เขาเรียกว่าหวีนะผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่าผมเรียกถูกเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตื่นเต้นครับอ่ะ โอ้โห นี่ จากน้ำธรรมชาติตรงนี้เลยครับ ลุ้นใกล้ๆเลย นะครับ โอ้ ทางลื่นมากนะครับ ได้ไหม โอ้โห น้ำใส ตอนนี้ก็แรงใช้ได้ครับอ่ะ beerทริปก็ ขอติดสอยให้ตามไปเรื่อยๆครับ ไปครับหาปลาวิธีนี้ไม่เคยเห็นครับแปลกครับ โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ได้แล้วได้แล้วสุดยอดขอดูหน่อยครับคุณพี่โอ้โห นี่ เก็บก่อนเก็บก่อนผมครับ
อะไรไม่รู้เนี่ย
อ่ะได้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 แล้ว ตื่นเต้นมากเก็บเลยเก็บเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะขอดูอีกสักหน่อยครับนี่อุปกรณ์ถึงนี่ถือว่าแปลกมากนะ เอาเลยครับเลยครับ โอ้ได้เฉยเลยอ่ะ โอ้โหเห็นไหม นี่คนเดียวก็หาปลาได้ครับสุดๆอ่ะสาวๆก็พากันเล่นน้ำอยู่ตรงนี้นะ โอ้ได้แล้วได้แล้วโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเก็บก่อน โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โห
ไหนค่ะ
วู้
โชว์หน่อย
นี่อุปกรณ์
ขอบคุณค่ะคุณลุงตัวถ่ายโตมาลุงยุ้ย
อ่ะน้องยุ้ยไปไหน
ได้ได้ทั้งสองตัว
สองตัวแล้วอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวมาข้างบน
วู้ฮู้ เดี๋ยวไปดูไปดูนะไปดูนะ
ลุงเข้าบ้านหน่อย
ขอโชว์ปลาหน่อยครับ
ตัวปลาไหนค่ะ
ไปดูไปดู
โอ้ ยุ้ยโชว์หน่อย
โอ้โห
ปลาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ปลาขาว
อ่ะเก็บก่อนครับ นี่แค่อุปกรณ์ก็แปลกแล้วอ่ะเออ ต่อต่อเลยอ่ะ
เราก็จะเป็นเด็กเด็กเด็กเก็บปลา
ดูดู
อ่ะ สุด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  อ่ะพี่ทิพย์ลุ้นอยู่นี้ครับ นี่ เป็นไม้ไผ่ยาวๆแล้วมีตะข่ายผืนเล็ก เห็นไหม
ปลาขาว
ไม่เคยเห็นครับ อือหืออย่างที่บอกไปครับยิ่งออกไปค้นหายิ่งเจอวิถีใหม่ๆแปลกตาครับไม่ว่าจะเป็นอ่าหมู่บ้านเส้นทางแล้วก็การดำรงชีวิตของคนที่นี่นะครับนะเห็นไหม แปลกครับ
โอ้ยไม่เคยหานะแบบเนี้ย
ไม่เคยเห็น <laughs> ครั้งแรกครั้งแรก
เขาเรียกอะไรคะ
วิเขาเรียกว่าวิวะวินะ วิอ่ะ ครับ เป็นไม้ไผ่ด้ามยาวๆไม่ใช่เบ็ดนะครับนะ แต่เป็นตะข่ายผืนเล็ก ไม่ไหม โอ้โหสุดๆครับสุดๆอ่ะ
น้ำใสมากเลยเนี่ย
ครับ อืม
เอาใส่ในย่างค่ะคุณ
เอาแล้วเอาแล้วนะ ผมเผลอแป๊บเดียวได้ปลาแล้วครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่เน้นจำนวนนะ คงได้เอาพอทำกินในยามเย็นนี้นะครับเห็นไหม โอเค เก็บก่อน
คุณลุงขอใส่ปลาหน่อย
ครับใส่ปลาที่ย่ามอ่ะ
ใส่ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนข้างนอกเหรอคะ
โอ้โห สุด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 ๆเออแปลกครับอืม
ไม่เคยเห็นนะ
อ่ะ โอ้โอ้โอ้
โอ้ตัวใหญ่
แม่
ตัวใหญ่เท้าที่เท้าคุณลุง
โอ้โห
ว้าวปลาขาว
ปลาขาวปลาขาวช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้โห
ตัวหน่อยค่ะ คุณลุงขอดูหน่อยนะคะ
ไปดูไปดู สุดยอด ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ครับขอดูนะครับแป๊บนึงแป๊บนึงครับช่วยหน่อยช่วยหน่อยดูหน่อย
ค่ะ โอ้
ขอบคุณครับเตะบุ้ยเตะบุ้ย โอ้โหอ่ะขอดูอีกสักหน่อยเนาะเดี๋ยวค่อยเดินทางกลับครับนี่ สุดยอด
มันติดเหลือง
ครับ แค่อุปกรณ์ก็แปลกตาแล้วครับเห็นไหม โอ้โห อ่ะ ตอนนี้ครับ ผมจะติดสอยให้ตามนี้แหละครับ อ่ะ สาวๆเล่นน้ำไปด้วยดูเขาหาปลาไปด้วยเนาะ
เดี๋ยวไปเล่นต่อข้างล่าง
ครับ ตื่นเต้นครับ เมื่อกี้บ้านคุณลุงได้ฟิลมากเลย
ปลาไหล
หลังเมื่อกี้หลังเดียวโดดๆเมื่อกี้ ตามครับ โอ้โห ลื่นลื่น โอ้ อ่ะ ตามไปครับ ของจริงครับ ของจริงไม่ไม่พูดมากเจ็บคอ แป๊บเดียวเองครับสามสี่ตัวครับให้เห็นเลยเห็นเป็นตัวปลานะ ครับ น้ำใสจริงๆครับอ่ะต่อเนื่องเลยครับ ไปแล้ว อ่ะโอ้โห นู่นนู่นนู่นไปแล้ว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 ได้ไหม โอ้โห นี่ไงล่ะของจริง สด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  โชว์หน่อยโชว์หน่อย ปลาขาวหรือเปล่าน่ะไม่แน่ใจครับ โอ้โหนี่ โอ้ไม่ธรรมดานะเก็บก่อนครับ ยกนิ้วให้ยกนิ้วให้
สวยมากเลยนะเดี๋ยว
ครับ น้ำใส ครับอ่ะคนนี้ถอยหน่อย เดี๋ยวเราดูอีกสักตัวสองตัวกลับมาเนาะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวสาวๆจะเล่นน้ำต่อนะไปทริปก็ติดสอยห้อยตามไปอีกนะครับ อ่ะ ครับ ครับอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว นะครับไม่ใช่เบ็ดนะ นะครับโอ้ของจริงครับของจริง แล้วไปแล้ว ครับ ตะข่ายผืนเล็กมีลูกตะกั่วเป็น เป็นแท่งๆนะครับเป็นตัวถ่วงนะครับนะเห็นไหม อ่ะตัวเองก็ฟินกับบรรยากาศครับ
ดูน้ำตกข้างหลังเดี๋ยวเราคุณลุงเอาปลาก่อน
ครับ
ใส่มาก มาเก็บเรา
อ่ะไปนู่นครับ อ่ะต่อเนื่องเลย มาแบบ มาแบบนิ่งๆเงียบๆครับแต่ได้ปลาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมของจริงครับ อือ โอ้ ดูนะครับ ใสจริงโอ้โอ้ ไป ธรรมชาติรังสรรค์นะชาวบ้านอยู่กับธรรมชาติครับ เห็นไหมหาปลาแบบอนุรักษ์ด้วยนะเอาพอทำกินนะครับไม่ใช่สารเคมี ครับ โอ้หินก้อนนี้สวยมากเลย อ่ะขอลุยอีกสักตัวนึงอ่ะ ตรงนี้เลย สักตัวหนึ่งก่อนเดินทางกลับครับ โอ้โห ตรงนี้เชี่ยวมากเลย ครับ โอ้ได้แล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว มาโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้ สุดยอดครับ นิ้วนิ้วให้เอ๊ะ โชว์หน่อยโชว์หน่อยคุณลุงได้ไปหนึ่งไปหนึ่งขอดูหน่อยดูหน่อย เตะปุ้ยเตะปุ้ยขอบคุณครับโอ้โห ป้า เดี๋ยวเดินทางกลับก่อนนะครับขอบคุณมากครับนี่ วู้ฮู้ สุดยอด <laughs> ไม่เคยเห็นการหาปลาวิธีนี้นะครับ กับชนเผ่ากะเหรี่ยงแดงครับ ถือว่าเป็นบุญตาของช่อง beerทริปนะครับที่ได้ถ่ายทอดเพื่อท่านผู้ชมเลยนะโอ้โหตื่นเต้น ธรรมชาติสวยงามครับ โอ้ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ โชว์นะครับโชว์หน่อย ดูหน่อยดูหน่อยครับ โอ้โห ขอบคุณครับเตะปุ้ยเตะปุ้ย สุดยอดเนาะไป่ะ <laughs> เลย
ไป เก่งมาก
ครับ สุดยอดจ้าน้องยุ้ย
ค่ะ
ยินดีนำนำค่ะครับบ๊ายบายเจอกันครับขอบคุณน้องโซมากครับ เตบรุยครับ เซลฟี่สามร้อยหกสิบองศานะครับ โอ้โห
เรากำลังพูดว่าไงแล้วที่เมียไม่
ครับ
ไป เห็นน้ำแล้วอดมาได้ ใสจัง
นะ
ไปค่ะ
มัวเนาะ
ม่วน